วันนี้มาแบ่งปันทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับ การซื้อทองยังไงให้มีกำไรนะครับ แน่นอนมีกำไรสั้นกำไรยาวนะครับ ก็มีคนมาให้ผมสอนเกี่ยวกับ การหาเงินจากทองคำครับ ต้องบอกก่อนตามตรงนะครับว่าช่วงก่อนผมเปิดคอร์สสอนนะครับ ก็ตอนนั้นเริ่มต้นที่ห้าเก้าเจ็ดนะครับ มีคนมาเรียนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็หลายคนก็กำไรพันตั้งแต่หนึ่งพันขึ้นไปครับ จนทองตอนนี้เกือบสามหมื่นสามแล้วใครไม่ได้กำไรก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ เช่นผมต้องบอกคุณก่อนนะว่าก่อนที่คุณจะมาเล่นทองคำนะครับ คุณสิ่งหนึ่งที่คุณต้องตระหนักก็คือ คุณต้องรู้ว่า ทองคำอ่ะมันเติบโตปีเท่าไหร่ ผมสอนคนหาเงินในคอร์สเนี่ยผมบอกว่าทองคำเติบโตปีหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย คุณที่ดูกัน คุณเอา สามพันตั้งแล้วหารในสองหมื่นเก้าครับ ที่ดูว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมเชื่อว่ามันก็เกือบครั้งเดียวเกือบ โอ้เกือบสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เช่น วันนี้ ถ้าคุณไปเทียบกับระหว่างที่คุณฝากเงิน ปีหนึ่งเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ แต่ทองเนี่ย โอกาสทำกำไรของคุณเนี่ย ยังไงก็มีมากกว่า บาทหนึ่งผมเชื่อว่ายังไงคุณได้มากกว่า สองถึงสามพัน ถ้ารวมๆกันหลายๆครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้พอยต์ให้คุณดูนะครับว่า ทองมันขึ้น อันนี้ตัวเลขจริงนะครับ เนี่ยคุณดู ผมเองซื้อช่วงก่อนที่เก็บทองยาวๆสองหมื่นเก้าหน่อยๆ แต่วันนี้คุณดูนะครับ กราฟมันขึ้นมาเนี่ย อันนี้สามเดือนครับ เนี่ยยังไม่ลงเลยนะ ดูหนึ่งเดือนที่ผ่านมา คุณดูครับ อืมอืมอืมนี่นะครับ ขึ้นที่ผ่านมานะครับ แล้วคุณมาดูเจ็ดวันนะครับ เช่นผมจึงมาบอกว่า ถ้าวันนี้ใครสนใจที่เล่นทอง ถ้าใครกลัว คุณไปซื้อทองแท่งมาเลย เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ แต่อย่างผมเนี่ย สะดวกก็คือออนไลน์ ง่ายดีนะครับ ก็คือก็จะ ใช้สูตรหนึ่งก็คือแบ่งเงินเป็นสองก้อน นะครับ แบ่งเงินเป็นสองก้อน ก้อนหนึ่งเอาไว้เก็บทองยาว เผื่อมันขึ้นอย่างซื้อสองหมื่นเก้ามันขึ้นมา สามหมื่นสามเนี่ยก็กำไรเท่าไหร่ละ อีกก้อนหนึ่งเอาไว้เก็บเงินสั้น ก็คือเอาไว้เล่น บาทหนึ่ง สองสามร้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณเล่นสองจังหวะเนี่ย ยังไงมีกำไร แล้วเกินสองสามพันแน่นอนครับ เนี่ยที่ผ่านมาทองขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ย วันสองวันนี้ขึ้นไปสองร้อยแล้วนะ บาทละสองร้อยเพียงแค่วันเดียวเองนะครับเนี่ย เช่น ถ้าคุณเข้าใจเรื่องทองการเติบโตของทอง และอีกส่วนที่ผมแบ่งปันก็คือ คุณต้องเข้าใจภาวะหนึ่งนะครับ ก็คือภาวะแพนิคคนตื่นตระหนกอะไรนะครับ มีเรื่องนั้นนี่สงครามมีอะไรหลายอย่างต้องเข้าใจนะถ้ามีอะไรที่ทำให้คนกลัวๆน่ะ คนจะวิ่งไปทองคำ นะครับ คนจะวิ่งไปหาทองคำนะครับ เช่น วันนี้ คุณในฐานะที่คุณมาตามผมนะครับผมอยากให้คุณมีเงินมีทองอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ใครไม่ว่าใครทำแลกเปลี่ยนคุณก็มีกำไรนะครับแลกเปลี่ยนง่ายๆขอเพียงมีพาสปอร์ตเช่นทองก็เหมือนกันง่ายๆ นะครับแต่ถ้าใครต้องการความรู้ที่ลึกขึ้นไปอยากจะรู้เป็นกิจจลักษณะ มาเรียนกับผมครับ เดี๋ยวผมสอนให้ไม่ยากครับแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะวันนี้หลักร้อยเองนะครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ไลน์ข้างล่างผมจะบอกให้คุณครับว่านี่มีกลุ่มรองรับให้คุณด้วยนะครับโอเคแบ่งปันคุณ